สวัสดีสบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาติดตามรับชมเรื่องเด้อว่าบ่าวคอนสารสิเฮ็ดหยังกิน รอบดึกๆครับ หลังจากเลิกงานมาเรียบร้อยแล้ว ต้มน้ำยังเดือดเลยครับ เฮ็ดง่ายๆเลยครับ บ่ต้องคิดยากว่ามันสิเป็นจั่งใด ใส่ไปเลย FC ฮู้บ่ครับว่าบ่าวคอนสารสิเฮ็ดหยังกิน ให้เดาครับ ให้เดา FC เดาออกบ่ ถ้าเดาบ่ออกจั่งใดก็รบกวนมากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดการชมคลิปในครั้งต่อไปด้วย มา เรามาเริ่มกันเลย ต้มมะเขือให้มันสุกก่อนครับ เอาไปเปื่อยๆเลย หลายคลิปที่ผ่านมาที่เฮ็ดอาหารในห้อง FC ทุกคนก็อย่าเพิ่งสงสัยเด้อว่าเป็นหยังคือเฮ็ดสภาพแบบนี้ ห้องบ่าวคอนสารมันแคบครับ ระหว่างที่นอนกับทีวีตรงเนี้ย ที่บ่าวคอนสารตั้งเตาอยู่นะ ถึงกัน ห่างกันบ่ถึงเมตรอะ ก็ต้องทำใจเนาะ เดือดสุดๆเลยครับ ลวกขนไก่ก็ได้หมดเลยนะ ต้มขนก็เปื่อยเลย จุดเดือดสูงสุดปานนี้ พอแล้วเนาะ กินผู้เดียวเอง ใส่หลายๆครับ กินบ่เบิด <coughs> อันนี้ FC ฮู้บ่ครับว่ามันเป็นอิหยังเนี่ย FC พอฮู้บ่ เขาเรียกว่าใบอะไรเอ่ย หลายๆท่านก็คงจะพอจะรู้นะครับว่ามันคือใบอะไร ถ้ารุ่นเก่าๆหน่อย รุ่นอายุที่ 30 กว่าปีขึ้นก็น่าจะพอรู้ บ่แม่นใบหญ้าเด้อครับ อันนี้ ใบขิงครับ ใบขิงคือเอาตรงส่วนที่ยอดอ่อนมันเกือบถึงปลายยอดอะ พอดีอยู่หน้าหอมีก็เลยแอบเด็ดมา ประมาณนี้แหละครับ ฮู้บ่ว่าสิมาเฮ็ดหยัง บ่าวคอนสารว่าสิเอามาเฮ็ดอันนี้แหม ไอ้นี่เกาะ ซุปมะเขือใส่ใบขิงแหม สมัยก่อน สมัยตั้งแต่อยู่กับยาย อยู่กับตา อยู่บ้านกับปู่ อยู่บ้านกับตา สมัยก่อนเนาะ เพิ่นเฮ็ดให้กินแบบนี้ พอมารุ่นแม่ แม่ก็เฮ็ดให้กินแบบนี้ แม่ก็ว่าใส่ใบขิงแหม เพิ่นว่า ใบขิงอยู่ทางคอนสารนี่คือมันเป็นขิงเล็กนะครับ ขิงต้นเล็กๆ ชนิดเล็กๆ ที่หัวเล็กๆ ไม่ใช่ขิงที่เราเอามาทำอะไรนะ น้ำขิงดื่มที่เป็นไอ้ที่เขาทำปลูกขายเชิงพาณิชย์นะ ไม่ใช่นะครับ จะเป็นคนละแบบกัน แต่ว่ามันก็หอมคือกัน บ่าวคอนสารก็เลยเก็บมาจากใต้ตึก จากหน้าตึก บ่แม่นใต้ตึกดอก หน้าตึกหน้าทางเข้าหอ ว่าสิซุปมะเขือใส่ใบขิงนี่แหละ มันแซ่บ มันหอมครับ ขาดบ่ได้ก็คือนี่นะครับเนี่ย กระเทียมกับหอมที่แม่เอามาให้ แซ่บสุดแล้ว หลังจากที่ได้เห็นหน้าบ่าวคอนสารแล้วเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ตกใจอยู่บ่ อ้วนคักโพดบ่ หากผู้ใดตกใจก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ คลิปนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิใช้เวลาโดนปานใดเนาะ เพราะเฮาอยากเอาเต็มที่เลย สิบ่มีการตัดต่อใดๆ ทั้งสิ้น ใช้คำพูดคำจา ใช้วิธีการทำแบบเรียลไทม์ แบบเขาเรียกอิหยังอะ ออริจินอลบ่ แบบดั้งเดิมนั่นนะ อยากฮู้ว่ากำลังใจของแฟนคลับ แรงเชียร์ของแฟนคลับอะ สิหลายปานใด ของ FC อะ สิเข้ามาติดตามบ่าวคอนสารบ่ คันถ้าได้เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไสเด้อ อยู่กับกันโดนๆ ฝากดูทุกคลิปทุกอันนี้แหน่ ทุก EP ให้แหน่ เมื่อใดที่บ่าวคอนสารว่าง บ่าวคอนสารก็สิออกไปหาซื้อกับข้าว ออกไปนั่งกินให้เบิ่ง พาเลาะตลาดแหน่ ทำให้มันหลากหลายอะครับ เอาสไตล์เจ้าของ สไตล์บ้านๆ แบบไทคอนสารนั่นนะ ทางเมืองเลยก็คือพอสิฮู้อยู่ดอกว่าภาษาสำเนียงแบบนี้เป็นประเภทแบบใด เฮาก็คล้ายกันนั่นแหละครับ ไทคอนสารกับไทเลย กระเทียมแบบนี้หอมดีครับ มันกระเทียมพื้นบ้าน กระเทียมน้อยๆ ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับ กว่าสิมันสิเปื่อยเนาะ คลิปนี้ก็น่าสิใช้เวลาประมาณเกือบบ่ 20 กว่านาทีพุ้นติล่ะ ทนดูต่อไปก่อนเด้อ คลิปนี้อาจสิบ่เห็นหน้าเห็นตากัน อาจจะเห็นแต่วิธีการทำ แล้วก็หลายคนก็สิสงสัยว่า เอ๊ะ ห้องบ่าวคอนสารคือสีกระเบื้องมันคือบ่งามวะ บ่าวคอนสารอยู่นี่มาเกือบ 10 ปีแล้วครับ ห้องนี้มันก็สร้างมาโดนเติบแล้ว ยาแนวกระเบื้องมันอาจสิบ่งาม บ่สวยหรูเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ห้องธรรมดาธรรมดา ราคาธรรมดา บ่แม่นราคาพิเศษ พออยู่ได้ครับ ทนเบิ่งไปก่อนเด้อ เดี๋ยวบ่าวคอนสารสิเตรียมความพร้อมไว้หลายๆ อย่าง คือหั่นใบขิง หั่นนั่นหั่นนี่ไว้หลายๆ อย่างเลย ให้มันจบทีเดียวเลย ขยับอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮาสิได้เห็นกันคักๆ หอมใส่หลายครับ มักหลาย บ่าวคอนสารมักกินหัวหอม มักกินกระเทียมแหม ก็เลยใส่หลาย บางคนอาจสิใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวกระเทียมนี่สิไปตำ แต่อันนี้สิขออนุญาตเลย หั่นเลยครับ หั่นเล็กๆ บางๆ ประมาณนี้ครับนี่ หอมคัก นี่ก็สิใส่ประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ลองหั่นเบิ่งก่อน ให้แม่น FC ท่านใดบ่มักหอมบ่มักเครื่องหอมหลายก็บ่ต้องใส่หลายเด้อครับ แต่ว่าบ่าวคอนสารนี่มักกินผักนะ ใส่เข้าไปนำกันทีเดียวโลด ให้มันเป็นคือลาบไปโลด เนาะเอาพอประมาณส่ำนี้ก็ได้ อันนี้เป็นน้ำปลาแดกครับ น้ำปลาแดกที่เราต้มไว้แล้วเมื่อกี้นี้ นัวครับซิมมันก่อนเด้อ เย็นไป โอ้ยแซ่บ นี่ครับ พลังลูกอีสานบ้านเฮาก็แบบนี้นะครับปลาแดกครับ เสียดายบ่มีตอนปกติแล้วบ่าวคอนสารสิมักซีกตอนปลาแดกไหม สุกบ่น้อ น่าสิสุกอยู่ดอก เปลี่ยนสีแล้วครับ เอาให้มันยุบลงมาจากน้อยหนึ่ง เพราะมันเริ่มได้แล้วนะเพราะว่าบะเขือมันอ่อนผู้ใดว่าบะเขือบ่ทันสุกสุกอยู่เด้อเพราะว่าผมใส่น้ำเดือดๆแล้วก็ต้มลงไปเลย จังได๋ก็ฝาก FC ฝากแฟนคลับเป็นกำลังใจให้เด้อ พี่น้องไทยคอนสารก็เข้ามาเบิ่งกันแหน่เป็นกำลังใจ ติดตามชมรับฟังรับความคิดเห็นกันแหน่ ช่องแสดงความคิดเห็นอย่าลืมเด้อครับฝากแหน่ ผู้ใดสิติชมอิหยังก็เว้ามา บ่าวคอนสารที่ยินดีปรับปรุงแก้ไขสู่แนวครับอ่านทุกคอมเมนต์ครับผม ใกล้แล้วล่ะ อีกจักน้อยหนึ่ง ครกก็ครกน้อยพอโตเนาะ อยู่ผู้เดียว <laughs> ครกบ่ใหญ่ บักเขือก็เริ่มสิได้ที่แล้วครับ ใส่ฮ้อนๆ แบบนี้เลย บ่ต้องย้าน เอาเท่านี้นะ พอแล้วครับ บ่มักสุกจนเละจนเกินไป เอาพอได้กัดบ้าง ปิดไฟก่อนเด้อ ง่ายๆ ครับ บ่มีพิธีรีตองหยังครับ ตักใส่ครกเลย ฮ้อนก็ซ่างมัน เฮ็ดโลด การอยู่การกินของเจ้าของครับ ผู้ลางคนก็ว่า เออ บ่าวคอนสารคือบ่รอให้บักเขือมันเย็นจักหน่อย รอบ่ไหวแล้วครับ ดึกปานนี้ละ ไผอีรอได้แม่นบ่ นอนตี 2 พุ้นแหล้ว คันสิรอ เต็มครกพอดีเลยครับ เห็นบ่ แตกเสย อย่าคิดว่าบักเขือบ่ทันได้สุกได้เปื่อย ค่อยๆ ตำเด้อ ครกมันน้อยครับ อย่าเฮ็ดแฮง เห็นบ่ครับนี่ พอเลย พอดีเลย เป๊ะเลย อยากสิเอาให้ละเอียด เฮาก็คนมันแหน่จักหน่อยหนึ่ง ได้อยู่ ได้อยู่ บักเขืออ่อนๆ แซ่บๆ หน้าฝนเนาะ คักเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แต่มื้อนี้ <laughs> บ่าวคอนสารบ่มีข้าวเหนียวครับ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ คนจักหน่อยก่อนเด้อ อย่าให้ระบายความร้อนเด้อ ให้ความร้อนมันระบายออกมาจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวใส่น้ำปลาแดกซอย เทเลยครับ กะเอา มัวแต่ตวงๆ อยู่ มันก็บ่ได้กินดอก ใส่บ่กี่อย่างเนาะครับ ผงอร่อยครับ ผงอร่อย ใส่ประมาณนี้พอบ่ บ่พอครับ บ่พอใจบ่าวคอนสารเนาะครับ บ่าวคอนสารขอเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง มักหลายครับ เนี่ยแบบนี้ พริกนี่เผ็ดคักครับ พริกป่น พริกผงเนี่ย อย่าใส่หลาย ใส่พอประมาณ มันสิกินบ่ได้ ตัดน้ำปลาให้จักหน่อยเด้อ เพราะว่าบ่าวคอนสารมักกินเค็มครับ โอเค ได้แล้วครับ ลงกันเด้อ หอมผักชี พวกอันนี้ต่างๆ เครื่องเทศต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆ เอา นำลงไปครับ เบิดเลย อย่าเสียดาย แซ่บบ่แซ่บก็ซิมเอาเนาะ กล้องมีสั่นบ้างเด้อพี่น้อง เมื่อกี้นี้ขอโทษขออภัย มือไปถืก ยังบ่ปานใด ขอใส่อีกไหม รู้สึกว่าน้ำปลาแดกมันบ่ออก สรุปแล้วว่าบ่าวคอนสารนี่เป็นคนกินเค็มครับ พี่น้อง แต่ความเผ็ดพอได้ละ เทก่อนเด้อ เทให้เบิ่ง ผักกะเหี่ยวคักเนาะ <laughs> เดี๋ยวเด้อ บ่าวคอนสารสิแต่งหน้ามันให้เบิ่ง งามบ่งามมาติชมกันเด้อพี่น้อง เอา พี่น้องว่าเป็นตากินบ่ แซ่บบ่ คิดว่าสิแซ่บบ่เนี่ย เอา สีสันประมาณนี้สิแซ่บบ่ เดี๋ยวบ่าวคอนสารขอซิมก่อนครับ เอามาซิมแล้วกินอ่าง กินอ่าง FC ทุกคน หากมื้อใดมีโอกาสว่างๆ เวลาหลายๆ เดี๋ยวบ่าวคอนสารสิมานั่งกินให้เบิ่ง แซ่บครับ แซ่บ สุดยอดเลย สมกับอยากกิน สมกับอยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ให้กำลังใจบ่าวคอนสารด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดี สบายดีครับ บ๊ายบาย